ถ้าคุณอยู่ในตลาด Forex และมีปัญหาแบบนี้ มีฝีมือแต่ทุนอย่างน้อย เทรดดีแต่กลัวโบรกไม่จ่าย มีเทคนิคเอาชนะตลาดแต่ไม่อยากทำการตลาดแข่งกับเทพ Facebook ร่วมกันมาทางนี้ TP Trade โบรกเกอร์ของคนไทยที่น่าเชื่อถือ จับมือกับบริษัท Yes Exchange Thailand จัดโครงการสร้างสรรค์สุดยอด master เพื่อเอาชนะตลาดอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับนักลงทุนทั่วไปในวงการ Forex ขอแค่คุณมีฝีมือ เทรดผ่านเงื่อนไข ทางเราและบริษัท partner พร้อมให้กองทุนกับนักเทรดสูงสุด 200,000 ดอลลาร์ การเป็นโบรก A-Book ต้องทำทุกอย่างจริงใจ เพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไรให้ลูกค้า เราขอท้าทายนักลงทุนหรือ master ที่มีฝีมือมาร่วมเปิดประสบการณ์ในโครงการ TP Master Challenge เพื่อส่งเสริมสร้างสรรค์ และร่วมสร้างสังคม Forex สีขาว เคียงข้างคุณตลอดไป TP Trade Integrity Above All.